ควร เสือมองลงน้ำได้เข้าทั้งหมด
อันนี้ลาย
อันนี้บ่ อยู่ว่าบ่เฮ้ยทอหมูเดียวนี่เชอะ โอ้ตกบอกคำสอน มีแต่ปิ้งปลาบาดดิ รถไถมาเชอะ ฮะตอนนี้ก็แจ้งเป็นมื้อที่สองนะปู้นอนกะกิ้งไปกิ้งมาหนาวเลยพี่น้องเอ้ยหมดคืนเลย โอ้ตัว หาลูกมาหาล้างหน้าแล้วก็ไปฟิงไฟต่อไอ้ได้เดี๋ยวสายๆตะเวนขึ้นแล้วก็ไปหายามกลับนะยามกลับยายามมอง ฟิงไฟก่อน อากาศก็หนาวขนาดพี่น้องเอ้ยว้าตัว นอนกิ้งไปกิ้งมาโลด
ผมบอกเลยก็เย็น
ห่มผ้าโก้โหจิกจิกตีนยังกิ้งไปกิ้งมาอยู่ กิ้งกิ้งอยู่ในอู่แล้วคือกิ้งอยู่กัน <laughs> บนนอนนั่นชนะได้ ไปตะเวนขึ้นสูงเติมละไปหายามกลับก่อนแล้วก็เลาะไปยามมองเลยนะ เลาะหากลับก่อนจะมองเลยเนาะเสือเสือกลางคืน ยามยามกลาง ตอนเช้านี้กลางเว้นนี้ คือวะแล้วแหละมองเลยว่ะ
คือว่า
เฮ้ยเสือก็เสือตามถ้ำเมื่อเดาะเสือ
แถนี้บ่แถนี้ เออมงนี้ละ มงปากก็กลางบืนนี้ละ
เบิ่ง ตัวนี้ปอกหางบืนคือนี่เนาะ มีทื่อมีมีนูมีอยู่ในผมบอก เป็นแนวนะ นี่คืออยู่ดงหมดนั้นบ่ เชื่อบ่เด้อหันกะ ลืมแล้วพี่น้องเอ้ย
ตัวนั้นได้ตัวนี้
ฮะ
ตัวนี้ได้ตัวนี้ เสื้อตัวนี้
นี่
อืม
ฮะ
เดี๋ยว
อยู่ห้องเลยล่ะ ฮะ ลงบอดนะพี่น้อง เชื่อกลับก็ทำมันหลายโพด เชื่อมึงเลย มีทื่อเนาะนี่นะ มีหนุ่มเลย
ที่เหลือ
ทางขึ้นกันเนาะ ฮึบ ฮึบ กับกระยามจะหมดลายไปชื่อชักหลางเราตามที่มีมีหนูเนาะ อืม เบิ่งดีกว่า น่ะกงไม้จะกงไม้พลังงามเลยพี่น้องอยู่แบบนี้ก็เยอะ นี่นี่ก็เกิดได้เนาะกงไม้น่ะ เกิดอยู่กี่หินเลย จะมาเอาน้ำมาเชอดูดกิน เนาะ จะกงไม้ไปเลย ขี้หินทั้งหมดได้ไหนมีขี้ดิน ไปตามอันนี้ได้ป่ะนี่ได้ อย่างหลังนึงเลยถูกได้ มีอย่างสองแล้ว อยู่บอลเลอร์เลย <coughs> เป็นตะมี่อยู่หอมีมีเนาะ เบิ่งเป็นตะมี่หมูว่า นี่แต่หักเนาะ เชื่อนี่หลังนึงนะอ่ามีชื่อ อ่าฮะ ยังอีหลังนึงพี่น้อง ก็คือ หลังสุดท้ายแล้วก็มีชื่ออยู่ สรุป กับกับประมาณชักหลัง ไม่มีหนูเลย ยามจนเมดกับมีทื่อพี่ลึกดีพี่น้องเอ้ย อย่างแต่รุ่นแต่มองอะ มองมีทื่อจักมีว้านั่นเลยละเฮา ป่าไส้เลน ตอนนี้มาหอนมองแล้วได้ เดี๋ยวค่อยจะเก็บมองก่อน เออยกมองก่อนนะ มองตัวนี้มองปลาซิวได้ นะมองตา โอ้ ปลาซิวเคอะ ตัวนี้เยอะทั้งหมดหาถือลายอยู่บ่ ยกมาก่อน โอ้ อ่าเดี๋ยวเก็บมองก่อน มันรุดก่อน
มีรุดเด้อ
เอาเว็บเช้าเราได้เอาเว็บมีลงน้ำเราได้ คู่นี่คู่อัน เสือมองมีลงน้ำได้ ยามก็มีลงเสือก็มีลงนะ มีหลายอยู่บ่ พอได้ ปิงอยู่บ่ โอ้โหโอ้โห โอ้ตัวเยอะก็มีเนาะ ตัวเยอะก็ปลาปลาซิวเนาะ มองปลาซิวก็มีมีแต่ปลาซิวเข้าทั้งหมด
อันนี้ลายเอ้ย
อ่าตัว อ่าตัว โอ้บอลนี่ถือลายนะบอลนี่ได้ คุณสุดท้ายแห่งลาย โอ้ พอได้กินอยู่พอได้กินอยู่ เฮ้ยตกละโอ้ตัวนึงมีเท่าเลยได้ยัง นี่เบิ่งแน่พี่น้อง ปลาซิ่วเข้าตัวเหี่ยวทั้งหมด ยังอีลางนึงคอยนะลางนึงนะมองสองลางนี้นะมองมองปลาซิวไปไปรุ่นลางนั้นอี ลางนึงอยู่เลยผู้ลางนึง ลางที่ว่าลางเดียวเชื่อเชื่อที่พักนั่น นี่โยปลานะ เห็นอยู่พัน มันขึ้นเทิงผู้ ทีนี้ตัวนึง เฮ้ยตัวนี้มาอีก
พอหักหัวว่านนี่
นี่ เบิ่งมองหลังนี่นะเห็นบ่โน่นนั้นโน่นนั้นอยู่ น่าจะถือลายนะ ฮะ เบิ่งถือลายจำเลย ที่เลือปลาจ้ะ
บ่เห็นบ่ได้บ่ดี
โอ้คำชอนนะถือลายขนาดคำชอนนะฮะว้าโต ถือลายดิ เห็นบ่น่าน่า
เอ้ย
ฮะ
ยังลืมมองหมด
เบิ่ง
แถวนี้จะไม่มีนะที่เยอะกูรู้
เฮ้ยเห็นดิ เบิ่งก่อนคือหลายชำเลย เดี๋ยวดึงขึ้นไปเช้าอยู่เทิงหมดละ มันหลุดมาละ โอ้เป็นถือทมูเดียวนี่บอก โอ้โต๊ะ สักโตนี่นะสี่ห้าโตบอลเดียวนี่ นี่ นี่ เก้ยเก้ยเก้ยเฮ้ย อันนี้บอก อยู่ว่าบ่เฮ้ยทมูเดียวนี่เฉยอ่ะเทิร์นมีอีทั้งผู้ เอาเว็บซาวมาเลย เฮ้เห็นแล้วเห็นแล้ว อ่ะ โอ้ขี้เงือกลาย ยามันนะ โอ้เห็นนี้ละ
อยู่อยู่สามที่ตัวเห็นอยู่มาอยู่
พอได้อยู่ได้ ฮะฮะ คือลายบอก เด้อ โอ้เยอะเติบ มันแล้วบอก โอ้ หมูเห็นเมื่อวานนี้จัก มันมองหลังนี้ป่าได้โตนะ ปรากฏกระทือบนนี่นะ เออได้ปรากฏตัวนึงเนาะ สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ สิบเอ็ดทางปลาซิว ถือว่าโอเคนะ ไปมือบอดบัดนี้ เราไปสอนเพิ่นมองเพิ่นก็ยามมาแล้วล่ะ เป็ดเพิ่นก็ยามแล้วล่ะ ตอนนี้มาฮอดบอดแล้วพี่น้องเลย เดี๋ยวก่อนเอามองห้อยพวกไม้ปลดปลาก่อน มองปลาซิว ปลาซิวกับปลา กับมองปลาเยอะเนี่ย โอ้ยุงกระตุกกระตุกแต่ละอันก็ได้ เดี๋ยวเพิ่นง่ายอยู่ปลาซิว ปลาเยอะที่ปลดยาก ปลาอยู่ผู้ปลาน้ำใสสีมันก็จะต่างเดียวก็ปลาอยู่ฝายได้ แล้วก็โตมันก็งามพร้อม คือหัวเนี้ยสลา ตัวงามมาเลย นี่สรุปปลามองหลังนึงไม่ได้ปลดแล้วล่ะเบิ่ง สองปลาเยอะนะ สี่หก เจ็ด แปด เก้า ปลาสิบตัวปลาเยอะนะ หลังนี่นะ ยังมองปลาซิว นี่มองปลาซิวก็พูดอยู่แห้งกระแดงมาละ ปลดบีทัน <laughs> กระแดงมาละล่มข้าม นี่ล่มข้ามเลย ปลดมองปลาซิวก่อน กระแดงมาละปลดหญ้าได้ดิ ปลาซิวกระตุยเท่าไหร่นะครับ ผมเยอะนึงมีคือปลาซิวอยู่ฝ่ายได้ ปลดเรียบร้อยนะปลาก็ได้ เดี๋ยวเอาไปล้างใส่ขี้ก่อน แล้วก็ จะเฮ็ดไม้จ้าม จ้ามเสพเฮาแล้วก็ปิ้งย่ามันหักนะเวลาเฮาปิ้งคันเฮามีเอาเอาไม้จ้ามเสพ โอ้หมดก็ผู้ดังดีนี่ ดังไว้เยอะเลย อย่างนี้ละ ปลาก็มีตัวเคอะเลย มีตัวงามนะปลาแตกต่างกับปลาไฟได้ปลาอยู่ภูนี่ ใส่ขี้ก่อน นี่ใช้ไม่ได้เวลาเขาปิ้งนะมันจะเน่าพี่น้อย ปิ้งคันมันมันมีชุกไปเลยมันจะเน่า มันจะเป็นอัพชอบมือเอาเทิน ปิ้งปลากินข้าวยาแล้วก็เมื่อในมือนี้ หมดแล้วบ่ ตัวเยอะเลย ปลาใส่ขี้แล้วล่ะ เราต้องไม้จานเลยไม้เสียบ อย่างปิ้ง ปลากะ ปลาซิวนี่นะปลาซิวเขานี่นะ มีแต่ตัวไม่ไข่พี่น้องเลยเขาจะใส่บางตัวเขาก็ไม่ใส่พวกไข่ทั้งหมดปลานี่นะ นะเดี๋ยวเขาเบิ่งก่อน ท้องเป็นรูเละได้ นะนี่นี่นะ อันนี้ไข่นี่เห็นบ่ ไข่ บางตัวค่อยเจาะนิดนึงเขาก็บีบขี้มันออก เห็นว่าไข่มันอยู่ใน นี่ตัวโจะปลาปลาซิวเลยนะ คันมีเซฟไหมนี่ มันหัก แล้วเอาปีงนะ มันหักมันเปื่อย
คิดว่าเราได้ไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวเศร้าเกลือก่อน เศร้าค่าถุงยางนี่ละ ง่าย
นั่นเลยก็
เดี๋ยว
เยอะเลย
มันเฮาปิ้งแล้วพันเฮาท่าพันมันแห้งเลยจ้ะถ้าเฮาปิ้งแล้วเดี๋ยวมันก็แห้งมันท่าก็มีติดแล้ว อย่างนี้ใครแน่ ได้เลย โอ้ตกบอกคำสอนเบิ่งดีกว่าพี่น้อง
คักแล้วมันนี่นะ
ตัว
เลิกกินปลาจะกินตัวเลิกกินตัวนึงได้ปั่นก็ละโตมือนี่
ตัว เออกิน เออกินตัวนึงตัวเลิกก็ได้
เออ
<laughs> เอ๊ะเพื่อตกมันละ เพื่อเป็นนะนะ ปิ้งหลายโพด ปิ้งหลายโพดนี่ นี่ปลากับปิ้งแล้วเรียบร้อยนะได้ห้าปิ้งเลย เออไปปิ้งก่อนมาดิค้างไฟก่อน ปลาน้อยเจอปลาเยอะ เต็มกองไฟเลยได้บาทนี้ เอาไว้เปล่า แถวเลย พริกนี่ก็ยากอีก
ไข่แดงซุปไว้นี่ปลาน้อยนี่ปลาใหญ่เยอะมากเลย
ตัวเยอะ ตัวเยอะเอานี่ เจอเป็นอันนี้ได้พี่น้อง
โอ้ เต็ม
เต็มเลย เสือไปทำมันนี้อะ ยังอยู่นี่ก็ เอาบังเชอร์กับมี่แล้วมัน เต็มยัดโดด โดด โดด เสือไปทำไมนี่ เอา มีแต่ปิ้งปลาบาทดิ โอ้ย ท้าแต่มันชุกเดี๋ยวไปหาปดมองก่อนบาทนี้ ชุบเลยได้ บางปีนก็อ้าวอ้อนั่น ถ้าเลยชุบแล้วเขาก็อ้อ
ทยอยเอาตัวละย่ำตัวนี้ชุกแล้วตัวนี้เอา
ตัวนี้ดิ
อืมตัวนี้ก็ชุกแล้วสองตัวของปีไม้มาแล้ว
อย่างอันนี้ อย่าง
อืม นี่
เดี๋ยวแปลงแก้วก่อนนะ แก้วกับปิ้งปลาก่อน มาพริกป่นมาตะเฮิน โอ้ยปิวมันละล่มกันนะ อืม แตงโม เกลือ ช่วยพักซะก่อน โทยเขาก็ได้ โอ้ย ยันย้อนอะไร อ้าว <laughs> ก็เป็นอยู่นะ ฮะเพื่อกลิ้งไปกลิ้งมาอยู่ หานมูลก่อน อืม อ่าน มูลก็บิว ความพร้อมบาดดิ อู้โทยเฮาก็ได้ อืมได้ละชำนี้ก็ได้ กลางมันเอาเอาตัวเบอร์มัน ผักหอมปลอม เฮไปน้ำกี่ ขยะมันเถอะ มะนาว
อะไรกันชุดเข้ามา
คนก่อน
นั่นเด้ไป เอาที่นั่นนี่ละ
เฮ้มันนะพี่น้องเลย เมื่อกี้ไปเอาน้ำมาเสิร์ฟคือมัน คือมันเป๊ะๆเนี่ยมันคนง่าย เรียบร้อยนะแจ่วเขานะ เหลือแต่ปิ้งปลาบานนี่ ปิ้งปลาเขากะ เอาปลาไว้นี่ก่อน เอาตัวที่เขาจะกินก่อนเอาไปนะไปกิน นี่มาพี่น้องมา ปลานี่ปลาได้ไก่ปลาพอน่าเอากินปิ้งหนึ่งกับปลาเขาก็ต้มตัวหนึ่งที่เหลือแบ่งเดียวเมื่อกินอยู่เฮิรน มาเป่าสองคน กินกับเบาคำสอนสองคน
เอาพี่น้องเนาะ ข้าวกับแข้งข้าวกับพ่อแข้ง ข้าวแข็ง
เบื้องในเขานะเขาเขาเย็น กับลมพัดนั่นกระแดงดอก เฮามานอนคืนนึงนะเฮาไม่ถือผมมาหลายเพราะว่าเขาขี่รถจักรมันเดินมันลงจงใจแต่มันยากนะ อืมลม เฮาถือเฉพาะเครื่องจับเป็ด เฮาถือมานะถ้วยโบงเฮาไม่เอาเอาแต่โบงนะถ้วยหม้อไปเลยไม่เอา ปลานี่ก่อน อืม เจียวเขาก่อน
เดี๋ยวเรื่องแซ่บนะ มาถึงขั้นนี้เลย
บอกเราก็ต้มชิ้นขาวครับ ชิ้นงามเลย
ซีลายเนาะ
ชิ้นลายผม
เห็ดส้มคักมาหน่อยเนาะ
ข้างไหนจมแซ่บ
มา แซ่บขนาดนี้ก็จึงเข้าเลย
อ่ะตอนนี้ก็ข้าวกินน้ำอิ่มเรียบร้อยนะ ก็จะได้หา แบ่งปลา ก่อน แบ่งปลาแล้วก็จะได้เดินทางเมื่อไรนี่ ปลาก็ได้ ยังหลายปีงอยู่ เอากินปีงหนึ่ง เดี๋ยวแกะปลาก่อน ปลากดกระโตเยอะหนึ่ง นี่ปลาคอกัง ของแซ่บปลาคอกังนี่ ปลาซิวกับตัวเยอะปลาซิวก็ได้ ตัวยังน้อย แตกต่างเดียวได้กับปลาโหยได้ ปลาอยู่ผู้ได้ กับปลาฟายแตกต่างเดียว เดี๋ยวปั่นก่อนนะ ปลากดตัวเยอะสองตัวพอดีเลย คนละตัวนี่ นี่ปั่นแล้วเรียบร้อยนะ นี่เพื่อจะได้กองเลิกก็เอา ถือว่าลายชมโคตรนะนี่หน่อยถือว่ามาชุดนี้ก็ ปลาเฮากะพอได้มือพระน้องกิบอยู่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวค่อยจะไปหาเก็บอันมองดูมองนอนก่อนเพื่อว่าคำสอนเพิ่นเอาก่อนนะนี่ เก็บเครื่องแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเอาปลาก่อน มาคืนเดียวก็สมคืนเดียวอยู่ได้ พอได้กินอยู่ โอ้ยเฮิรนแม่นเนาพอมี
อืมดีมั้ย
อ่ะ เครื่องของของเฮาก็เก็บแล้วล่ะนี่ เครื่องเอามาก็ไม่ได้ลายได้นะนี่ สมคิวจักกันพี่น้องเลย มาพลาดจะพลาดเจิง พลาดขีดินทราย <laughs> ไม่นื่นเนาะ <laughs> ไปวันนี้ก็จะได้เดินทางเมื่อแล้ววันนี้ก็ขอขอบคุณขอบเจอน้ำพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามนะครับชมและเบิ่งโฆษณาเฮาปันมาตลอดมานะ ก็คลิปหน้าโอกาสหน้าพอได้ไหมพี่น้องเอ้ยเดินทางเมื่อก่อน